สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle
Deep in the shadows,
Denmark มาอีกแล้วเด้อดังๆอันย่างอยู่ข้าง
I know it's hard
ทาง
to put one foot in front of the other.
ย่าง ออกกำลังกายบ่แม่นออกกำลังกายเลยว่าสิย่างไปหาอันเบิ่งอันนั้นแม่พี่น้องเห็นบ่
Ah, so far as the
ผักเด่นพี่น้องเฮ็ดไดหัวก็ย่างออกจากตึกมา เออ SL ก็มาสวัสดีพี่น้องก่อนล่ะเดี๋ยวสิย่างออกอันไปเบิ่งอันผักอันนั้นแม่พี่น้อง ผักตำลึง เอาตำลึงไปผัดเนาะจะไปผัดไฟแดงหรือไปผัดน้ำมันหอย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง SL มาเปิดผ้าม่านกั้งเห็นผัก อยากเก็บเลยพี่น้องเห็นบ่ ขาวโอโรเอเล่อยู่ อกโลกอักลากอยู่ย่างหมุนไปหมุนมาให้พี่น้องตาลายน้ำ เอ้ย พี่น้องเคยเห็นนี่บ่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ปีที่แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะ อ่ะ พ่อของดี เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นหน่วยหน่อยแล้ว ผู้ใดเห็นนำบ่ เห็นหน่วยบ่พี่น้องเอา กล้องไปทางใดกล้องไปนำแน่ แชรี่ของเรากับเป็นหน่วยหน่อยๆแล้วพี่น้อง <laughs> ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปหาแนวแซ่บแนวนัว หาแนวไปหาผักไปผัด <laughs> ไปผัดไปลวกเนาะออกมาแต่เช้าเลยพี่น้องค่ะไปค่ะ ย่างมาอีกพี่น้องเห็นว่าต้นอันนี้ อันต้นใบมันก็คือใบขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะแต่ว่าอันนี้คือ ดอกแค่ฝรั่งพี่น้องกำลังอ่อนๆเลยเห็นบ่ค่ะ ดอกแค่ฝรั่งเนาะ ได้อ่อนๆอยู่นี่เห็นไหม แล้วก็พักกันนี่อีก นี่ น้องเลย แซ่บๆโอ้นี่แม่ งามเนาะ คือได้กินหอมโอ้นี่ตำนินเอ้ยตำลึงตำนิน นี่พี่น้องอยู่นำกันเลยโอ้หลาย เฮ็ดไดนี่ โอ้มันยังเป็นอ่อนๆอยู่พี่น้อง เห็นไหม ดอกบ่ทันใหญ่ เห็นบ่ค่ะ โอ้ลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดแก พี่อันมองนี้มันได้แดดพี่น้อง เบิ่ง มันยืดออกมามันยืดออกมานี่เห็นบ่ค่ะ ว้ายอย่างงามเลย เก็บไปจากกำเนาะต้นนี้มันเริ่มบานแล้วเนาะเอ้า เห็นบ่ค่ะ ว้าย ดอกแค่ฝรั่งพี่น้อง เอ๊กล่องคือมัว โดนแสงคือเจ้าของบ่ได้ เซ็ตกล้องเนาะนี่เนาะ อันสิเอาพี่น้องเบิ่งเอาหมุนหมุนหมุนซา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 พี่น้องเห็นอีหยังบ่นี่นี่ นี่ นี่ เนาะ แต่ว่ายอดคือบ่ค่อยอวบพี่น้อง มันอยู่สูงๆหุ่นอวบอยู่โอ้ยแยนขึ้นไปพี่น้องเอา แต่ว่าแดดส่องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่ได้เซ็ตหน้ากล้องบ่ยังไง แยนไป SL ก็ข้อเคล็ดนำเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อันได้ยิน SL ว่า SL เว้าค่อยบ่นี่ฮึ อัน โอ้ยมีกระฟอกมีกระโฟนก็อยู่ไสเนาะ บ่ ซื้อมีสองชุดแต่บ่ค่อยได้ใช้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามี FC อันว่าเสียงคือเบาแท้ว่าซั่นว่ามันแล้วแต่อารมณ์พี่น้องอัน ตามจริงบ่ต้องใช้มันก็เสียงดังอยู่นี่นะ ว่านำบ่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อกันเสียงค่อยเนาะ SL ก็พยายามตะโกนดังๆอยู่เด้อ <laughs> เห็นบ่คะ ปีที่แล้วอัน เก็บบ่ทันพี่น้องมันเฒ่ามันแก่ถึงเบิดเนาะเพราะว่าไปหาบ่พ้ออัน SL ก็ อันชนิดนี้อ่ะบ่เคยกินจักเที่ยเด้อพี่น้อง ครั้งแรกเด้อ SL สิเก็บไปซิมผู้ใดก็ว่าแซ่บเนาะทั้งอันประเทศอื่นเนาะแต่ว่า SL เข้าไปเบิ่ง อันช่องของ อิหยังกันล่ะคนรักเห็ดเนาะอยู่อเมริกาเนาะอัน เพิ่นเรียนรู้ศึกษาหลายอยู่ เพิ่นฮู้หลายก็ SL คุณแหละเนาะช่องนั้นเนาะ SL ก็ติดตาม เบิ่งคลิปเพิ่นตั้งแต่ อันอิหยังกันล่ะ ตั้งแต่เจ้าของบ่ทันเฮ็ดช่องเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เนาะเจ้าของเฮ็ดช่องเราก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปหาเพิ่นปานใดดอกเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปยืมหนังสืออัน มาศึกษาเพิ่มเติมเลยเพราะหนังสืออันมีอยู่เล่มเดียวพี่น้อง อัน รายละเอียดมันก็มีบ่ครบเนาะ ต้องเล่มใหญ่ๆเนาะ โอ้ แฟนว่า อัน รอเอาเป็นของขวัญวันเกิดว่าซั่นว่าโอ้ย ถึงเวลานั้นก็ พักก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะไฟเบิดแล้วเนาะส่วนสิฮอดเดือนสิงหาพี่น้องเอ้ยเอ้ยบอกมุมผู้เดียวเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งอัน มุมนี่ เนาะ ย่างออกมาบ่ไกลจากตึกดอกพี่น้องอู้หลายหลายหลายตำซ้ำเก็บสบายเลยพี่น้องแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่เอาเก็บหมูกำลังดอกมันกำลังสิบานเนาะไปจักกำเนาะ ไปลวก ไปลวกเพื่อจะไปพัดน้ำมันหอยพี่น้องเห็นบ่ ป่ายทางนี้ก็โอ้ยเบิ่งผักตำนินบ่ติผักตำลึง นี่ยอดทั้งปะ เด็ดเอาเนาะเอาไปผัดเอาไปผัดร่วมกันคือสิแซ่บเนาะแบบนี้ต้องทดลองเนาะ ว่านำบ่เอาพี่น้องอันเดียวเอเดี๋ยวสิเก็บแต่ว่าบ่เก็บให้เบิ่งเด้อแล้วก็ไปเบิ่งสรุปผลงานอยู่บ้านกันแล้วกันเพราะว่าอัน มันต้องใส่มือจับเนาะ ก็สิเด็ดได้ บ่มีคน เป็นตากล้องให้มื้อนี้เนาะออกมาถ่ายเองพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ่อนๆเลยเว้ย หลายคักพี่น้อง ทางนั้นก็ตำนิลโอ้เป็นดงเลยพี่น้องแต่ว่าเอาบ่ได้ดอกมันหกเนาะอันทางนั้นมันเป็น อันข้ามหัวไปทางนั้นก็เป็น อันโรงเรียนเนาะ โรงเรียนเขาเอิ้นอิหยังโรงเรียนเด็กน้อยแหม โรงเรียนอนุบาลเนาะ เนาะ ว้ายเก็บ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  อดใจบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บกันเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเนาะ เอา ลูก อย่าง แครี่มาฝาก มันกำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่เด้อพี่น้องคะ อันมืดฟ้ามัวดินมาแล้วล่ะสิเข้าบ้านล่ะพี่น้องไปเก็บผักแล้วก็สิเข้าบ้าน ก็สิไปผัด ผักสู่พี่น้องกินเนาะ ว่านำบ่เห็นบ่ค่ะมืดมืดมืด เห็นบ่ ไปสังใดไกลบ้านบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนย่างสองขาน้อยเดี๋ยวย่างสองขาเอ้ย เฮ้ต้น กำลังดกต้นนี่เนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำบ่ หน่วยน้อยๆอยู่เต็มเลย เบิ่งต้นนี่ผัก ดอกมัน ขาวอักหลากเลยพี่น้อง เก็บไปพ่อพันธุ์ล่ะ เนาะ เก็บไปลายก็กินไม่หมด โอ้ยรถเมล์ก็โดน รถเมล์ประจำทาง <laughs> บ่ไปดอก ว่าสิไปห้าง เดี๋ยวเป็นคนบ่มักเที่ยวห้างเนาะ มันมักเข้าป่า พี่น้อง ว้ายเก็บอีกจักกำมือบ่นี่คือหลายแท้ อีกจักหน่อยนี่ก็บานแก่เบิดแล้วพี่น้อง คันบ่เก็บไปลวกไว้เนาะลวกไว้ มันสิแซ่บบ่หือแม่เดี่ยวก็บ่เคยลวกเก็บไว้เนาะ ลวกไว้แต่อันพวกกระเทียมป่าพวกกระเทียมโทนบางสิเนาะแต่ว่า เห็นไหม ท่านแก้วเด็ดอีกจักหน่อยก็มันอยู่สูงๆอะพี่น้องเด็ดเนาะ แต่ว่าบานหลาย บานหลาย บ่ดอกเขาเอาจุ่มๆมันเนาะ ไม่สิเอาไปลองเบิ่ง พอตุ่มๆมันดอก แต่ว่าบานๆมันก็งามเด้เนาะ เอามือไปทางกล้องไปอีกข้างเด้อพี่น้องอดใจบ่ไหวเก็บอีกจักกำก่อนเนาะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อของฟรีของเกิดธรรมชาติมันก็ภูมิใหญ่เนาะ เห็นบ่ค่ะ แหมเดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยเนาะ หม่องนี่มันงามเนาะ แป๊บนึงเด้อพี่น้องขออภัยคอแห้งคอแห้ง ฟ้าวแล่นเข้าบ้านอันว่าสิได้ นั่งอยู่ข้างล่าง จะเข้ากับฝนลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กแต่ว่าก็บ่แห้งเนาะก็เลยขึ้นบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเอาผักมาแช่น้ำเห็นบ่แม่ง แช่น้ำแช่น้ำล้างก่อน ล้างแล้วก็สิ ค่อยนั่นเนาะบัดทีนี้มาเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ยย่างสิอันสนามหญ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็ดฟุตบอลของเรามันออกแล้วพี่น้องเห็นอยู่สองลูกแต่ว่าลูกหนึ่งคือสีเทาเนาะมันบ่ว่า อันผิวมันนี่สีน้ำตาลหลายกว่านะพี่น้องแล้วมันอยู่ในโพรงหญ้าพร้อมก็เลยเก็บมาหน่วยเดียวเนาะเดี๋ยวสิ ผัดใส่กับผักนี่เนาะ กินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะปลาน้ำบ่อยากเบิ่งบ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพากินเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เนาะ ดอกแคฝรั่งแล้วก็ผักอันนี้ผักลืมชื่อเนาะจักมันเอิ้นยากเนาะสิเอิ้นผักอีหยังดีอะพี่น้อง อัน เอิ้นผัก อีหุ่มบ่ คล้ายๆกันนั่นล่ะเนาะ อันกินมันก็ ออก ตอนเก็บก็ ออกชุนๆเนาะแม่งหลายๆเลยพี่น้องชุนๆ ชุน เหม็นเขียวบ่ ครับผัก เอาเอิ้นตั้งชื่อผักอีหุ่มนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยเอ็ดเอาตั้งชื่อเองก็ได้เนาะชื่อภาษาไทยเนาะ นี่ล่ะง่ายดี ผักอีหุ่มผักมะรุมผักอีหุ่ม เนาะเอ้ยตั้งชื่อเองเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าบ้าน้ำเอเดี๋ยวเด้อไปหาเอาข้อมูลเอาเองเด้อพี่น้องคะเอเดี๋ยวก็หาข้อมูลเอาคือกันนั่นล่ะบ่ได้เก่งบ่ได้รู้อีหยังดอกพี่น้องบ่ได้ศึกษาบ่ได้เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์ดอกเด้อศึกษาเอาพี่น้องคะอันผู้ใดอยากกินก็ศึกษาเอาเด้อค่ะ ก็เอามาฝากพี่น้องว่ามันกินได้ซื่อแหละเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะพี่น้องคะเอ้ยไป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 เอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิพัด ชิมให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแซ่บขนาดใดเนาะพี่น้องคะเอาละอันล่างผักก็ได้อพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ไปเด็ดผักมาดำปีๆเลย ล้างเสร็จแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง นี่ ตำลึง เห็ดฟุตบอลเนาะ หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่าง โอ้ สี่อย่างพุ้นตัวนี้เนาะ ผัดรวมกันเนาะ สี่อย่าง เอาอย่างอื่นใส่นำอีกบ่พี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะ สามอย่าง สี่อย่าง โอ้ สี่อย่าง แต่ว่าเอแดวมักใส่ต้นหอมนำเนาะ มันก็แซ่บ หอมหรือกระเทียมป่า หรือดอกกระเทียมป่า แซ่บนัว เดี๋ยวสิผัดให้พี่น้องกินเด้อ กินนำบ่ กล้ากินบ่ ผู้ใดกล้ากิน ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น โอ้ สั่นๆ อีกแล้ว โอ้ย สั่นอยากเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ ค่ะ เอาแต่ดอกมันเนาะ ตอนเด็ดมันสิ <coughs> กินฉุนๆ ฉุนเขียวบ่ แต่ว่าลวกแซ่บเด้อ แต่บ่ทันได้เคยลองผัด คือลองผัดไปแล้วก็จำบ่ได้พี่น้อง เฒ่าแล้วเฒ่าเลย ลืมเลย แต่ว่าอันนี้เทื่อแรกนี่ เพราะว่าปีที่แล้ว อันปีก่อนนั่น 2 ปีก่อนเนาะ ศึกษาก็เห็นช่องอื่นเขากินเนาะ เขาเก็บไปกิน แต่ว่า SL สิหามากินยามใดก็บ่ทัน มันเฒ่าเบิดพี่น้อง ปีนี้ได้ชิมแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ปีที่แล้วก็เฒ่าแห้งเบิด พ้อต้นมันก็เลยเนาะ ปีนี้จัดการเนาะ เอาหนังสือพิมพ์ฮองให้มันซับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวสิผัด ผัดเผ็ดเนาะ ผัดไฟแดงบ่ ผัดน้ำมันหอย ผัดไฟแดงเนาะ ใส่พริก ตำพริกกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ซอสซีอิ๊วขาว ผงชูรส รสดี นัวนัว แซ่บเวอร์ ว่าว่านำบ่พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวก็เบิ่งต่อค่ะพี่น้อง เฮ้ย ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันปาดอัน นี่พี่น้อง ปาดเห็ด เห็ดฟุตบอลเนาะ ตอนนี้ไง มันคือขนมปัง คือขนมปังพี่น้องเลย อันปีที่แล้วอันเฮ็ดกิน แล้วอบโดนหลายเนาะ ผ่าครึ่ง เห็นไหมคะ นี่คือเห็ดฟุตบอลเด้อพี่น้อง เห็ดฟุตบอล ผู้ใดเคยกินบ่ มีใครเคยกินไหม กำลังตั้งกระทะ โอ้ ตอนใหญ่ๆ แต่ ปานเต้าหู้เนาะพี่น้องเห็นบ่ ต้มจืดแซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดแทนเป็นเต้าหู้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเคย ปีที่แล้วได้เก็บ หลายเที่ยอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิอัน ผัดใส่กับผักนี่นะพี่น้อง เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเฮ็ดเป็นอันนั้นโลดเนาะ หลายเถอะล่ะสิกินเบิดบ่ล่ะนะพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ตำพริกกระเทียมเลย นี่ค่ะ นี่ก็คือเห็ดฟุตบอลของเราเนาะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเขาเบิ่งต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิลวกก่อนเด้อพี่น้องลวกแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้ลวกผักอันดอกอีหุ่มก่อนเนาะ ตามด้วย ดอกแค เนาะ ลวกบ่เลยพี่น้อง บ่กินสดกินเผ็ดหรอกพี่น้อง เพราะว่าครั้งแรกดอกอันนี้เนาะ ต้องไปศึกษาข้อมูลอีกก่อน มันก็สิลวก แล้วก็ไปนอกน้ำเย็นแล้วก็มาผัดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาน้ำบ่ หอม อันดอกอีหุ่ม ดอกอีหุ่ม กันดมกินก็คือคล้ายๆผักอีหุ่มคือกันพี่น้องเอ้ยแต่เดี๋ยวก็ สิดม จังซี่เนาะ กินคือผักอีหุ่มเลยอันดอกอันนั้นเนาะอันเป็นปุ่มๆเนาะ จากผัก แต่ว่าอันนี้กินหอม หอมหอมออกหวานๆเนาะ ลวก พอเดี๋ยว รสชาติมันสิหายเนาะ ลวก เอาไปล้างน้ำ สักหน่อย นอกน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลวกแต่ลวก เห็ดฟุตบอลล่ะเพราะว่ามันสิอมน้ำ <laughs> ทีนี้เราก็สิ เอา ชิ้นสุดท้ายลงไปเลย เพราะว่าอันนี้มันสิคิดว่าคันจำบ่ผิดมันสิมีรสขมหน่อยๆเนาะก็เลยเอาลงทีหลังหมู่เดี๋ยวมันสิรสชาติสิเปลี่ยนเนาะ เห็นบ่คะพี่น้อง สีเขียวงาม เป็นตาน่าแซ่บเนาะ ปานมายอดอันนั้นบ่พี่น้องยอดผักหวาน เอาเดี๋ยวก็เบิ่งต่อพี่น้องค่ะ ลวก เสร็จแล้วนอกน้ำเย็นเรียบร้อยก็เป็นสีแบบนี้แล้วพี่น้องไปตากินบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิผัดเนาะผัดร่วมกัน สี่อย่าง พร้อมกันนี่พี่น้องคะ โอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำบอกลืม ไปแห้ง อะไรแต่พี่น้อง กินบ่เบิดเนาะโอ้ยฝุ่น ใส่บ่เบิดดอกใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่าพระเอกเนาะอันนี้สิ ฮัชิว เฮ็ด เนาะ เอากระเทียม เอาผักลงก่อน เนาะ เอาลงก่อน ลวกแล้ว โอ้ คือหลายแต่กินบ่เบิดเป็นไดพี่น้อง เนาะ ว้าว ไม่ได้เอิ้นหมู่มาซอยกินเลย หลายแต่ พลาดละแบ่งไว้ กินคนกินเจียวไหม เนาะ หลายพี่น้อง บ่ได้เด็ดก้านมันออกแล้วพี่น้อง ลวกแล้วก็ลงเลยเนาะ น้ำมันหอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง แต่เดี๋ยวก็ สูตรมั่วๆของนี่เดี๋ยวเด้อบ่มีจำกัดบ่มีตายโต เอาแบบมักๆเลย แต่ว่าน้ำปลาบ่ใส่หลาย แต่ละแซ่บบ่พี่น้อง อู้ มีตาคาหลายสีเนาะ บ่เหยาะน้ำจักหน่อยเนาะ มันคือแห้งแท้ เฮ็ดแต่เขาอันล้างครกพวกอันน้ำล้างครกเนาะ ใส่เนาะ ยังขาดอยู่อย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เก็บพอแล้ว ขาดผงนัวเนาะ ขาดผงนัวพี่น้อง ผงนัว ขาดผงนัว ผงนัว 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 ช้อนเดียว บ่เต็มช้อนดีดอกเนาะ ผงนัว รสดี สักหน่อยเนาะ แซ่บเลยเนาะ รสดี โอ้ สวัสดีพี่น้อง ว้าย เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว หิวเด้บัดทีนี้เนาะ กินข้าวกันค่ะพี่น้องค่ะ เออ เอา อู้ ฮ้อน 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 ฮ้อนเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง มาซิมนำกันพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าซิมเบิ่งน้ำแล้วแซ่บ <coughs> ฮะ เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งจักคำเนาะ แล้วก็สิลาพี่น้องนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ กล้องก็เลย เอาจังใด เอาจังซั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง อันเห็ดฟุตบอลเนาะ มันฮ้อนอยู่เด้อพี่น้อง มันสิลวกปาก อู้ย ลวกแข้ว ลวกลิ้น ลวกคอเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เห็นไหมคะ เนี่ยคือเต้าหู้เลยนะ นุ่ม สำหรับคนกินผักเนาะ ผัดจะผัก บ่ใส่หยังพี่น้อง ตำพริกกระเทียมเนาะ น้ำปลาซีอิ๊วขาวรสดี อิหยังกันล่ะ น้ำปลาเนาะ ตามที่เห็นน่ะนะพี่น้อง มาที่นี่ สิได้ตัดออกมาที่นี่สิชิมอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ดอกผักอีหุ่ม เอ๊ะ แล้วตั้งชื่อเองเด้อพี่น้องผักอีหุ่มเนาะผักมะรุมเนาะเพราะว่ากลิ่นมันคล้ายๆกันพี่น้องเลยแต่ว่า ดอกมันพวงมันบ่คือขนาดนั้นเนาะ นี่ค่ะ แต่เขาเอิ้น หยังเนาะนี่ มันเนาะมันคือผักอีหุ่มนะพี่น้อง เนาะ มันคือดอกผักอีหุ่มเนาะ ผักอีหุ่มดอกแค่ดอกแค่ หาดอกแค่พี่น้อง ลวกไปแล้วอยู่ไสต้มผัดไปแล้วนี่ พี่น้องเบิ่ง เนาะ มันยังดอกอ่อนๆอยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่ นุ่ม แซ่บ มัน บ่ขมเด้อค่ะพี่น้อง สองอย่างแล้วก็แซ่บบ่สามอย่างแล้วก็แซ่บบ่ เห็ด ดอกไปมุ่มเมาบัดที่นี่มาอัน อิหยังก็ยอดตำลึง ถ้าเขาเอิ้นยอดอิหยังบุ อันแต่ว่าหนังสือที่มีอยู่ในเล่ม อันชนิดนี้บ่มีแต่ว่าของปีที่แล้วที่ไปยืมมาจากอันหอสมุดเนาะ มี ลืมแล้วต้องไปยืมมาใหม่ ประจันก็รอของขวัญ <laughs> นี่ ยอดตำลึง <coughs> โทษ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 มันเผ็ดเนาะ แซ่บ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  อันนี้สิมีรสขมนิดๆเนาะ แต่ว่าแทบบ่มีเลยเพราะว่าส่วนมาก SL สิลวกก่อนเนาะลวกเอาน้ำออกจากน้ำหนึ่งเพราะอันล้าง ประมาณล้างน้ำมันเนาะล้างนอกน้ำเย็นเนาะเราค่อยมาผัดอีก อันลวกข้าวเดียวบ่ทันสุกดีซ้ำเนาะ กินต่อพี่น้อง กินให้พี่น้อง กินต่อเนาะมันแซ่บ สิได้พี่น้องเพราะว่าเอามากินให้เบิ่งหน่อยเนาะว่าการที่SL ไปหาเก็บผักมาผักแต่ละชนิดเนี่ยคือว่ามันกินได้ แต่ว่า ข้อมูลอัน เป็นสมุนไพรเป็นยานั้นSL บ่ค่อยได้จำหรอกเพราะว่า มันก็ เนาะ ฮู้แต่ว่ามันกินได้ ผู้ใดอยากรู้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเนาะเพราะว่าSL ก็หาข้อมูลเท่าที่หามาได้เนาะอันเป็นชื่อภาษาอังกฤษภาษาแดนแน่นู่นนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะเพราะว่าSL มีหนังสือเล่มเดียวนอกนั้นก็ไปหาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนาะ บ้านนำบ่ แซ่บหลายพี่น้องอันที่ลาพี่น้องได้ไปแอบกินอยู่อันหลังกล่องดอกเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิน้ำลายไหลนำนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาผักสามผัก มาฝากพี่น้องเนาะสามผักสี่ผักกับ เห็ดฟุตบอลบื้อ <laughs> บ่ได้อันปักหมุดอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า เว้าค่อยเสียงค่อยเนาะ เว้าแฮงบ่ได้พี่น้องแล้ว เออ ลาละค่ะเดี๋ยวอันกับข้าวมันสิเย็นเนาะเดี๋ยวสิไปกินหลังกล่องเด้อค่ะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งอันที่ได้ มาติดตามรับชมคลิปต่อไปของ SL สิเอาหยังมาฝากพี่น้องอีกเนาะเอาม่วนๆล่ะค่ะได้ความรู้ไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่านำบ่โอ้ SL ก็มาฝากซ้ำนี้แหละ ไปแล้วเด้อค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากิจการงานทุกท่านเด้อค่ะให้ร่ำรวยร่ำรวยให้ SL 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 life style Denmark มี FC หลายๆเด้อ ไปแล้วค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million.